ก็กลับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับผมก็มาอยู่กับ Money PS นะครับผมวันนี้ผมมีเว็บไซต์มาใหม่นะครับผมซึ่งเป็นเว็บไซต์ m t r a v e l นะครับผมก็ตามนี้เลยเนาะถ้าใครกดมาปุ๊บก็จะมาเจอนี้เลยนะครับผมซึ่งเว็บไซต์นี้ก็จะเป็นเว็บไซต์ในการปั่นบิลนะครับผมแล้วก็เอาค่าคอมมิชชั่นในการ ถอนเข้าบัญชีเลยนะครับผมหาค่าคอมมิชชั่นแล้วก็ ได้เงินแล้วก็ถอนเข้าบัญชีเลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะ ส่วนเว็บไซต์นี้ถ้าเรากดเข้ามาปุ๊บเนาะคือ ถ้าใครไม่มีลิงก์เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะผมแล้วก็กดลิงก์มาปุ๊บก็จะมีนี้เลยหรือว่าถ้าใคร กดลิงก์ของเพื่อนๆเขามากดลิงก์ของเพื่อนๆมาก็จะมาเจอหน้าประมาณนี้เนาะ ก็ ให้เราทำนะครับผมให้เราทำการสมัครนะครับผมซึ่งช่องแรกนี้ครับผมก็เป็นการสมัครเนาะแล้วก็ ช่องแรกก็เป็นของการสมัครนะครับผมแล้วก็ ช่องที่2กับที่3นี้ก็จะเป็นรหัสผ่านเข้าหน้าเว็บไซต์นะครับผม คือตรงนี้ก็จะเป็นชื่อผู้ใช้นะครับผมตั้งยังไงก็ได้นะครับผมนะ สมมุติว่าของผมตั้งเป็น FIO นะครับผมตั้งเป็นแบบนี้นะแล้วก็รหัสผ่านนะครับผมแล้วก็ตั้งไปเลยนะครับผมว่าเราจะตั้ง ตามที่เราจำได้เลยนะครับผมแล้วก็ถ้าใครจำไม่ได้ก็เขียนเอาไว้ด้วยนะครับผมนะ โอเคพอเสร็จแล้วนะครับผมก็มันจะมีช่องข้างล่างนี้ก็คือใส่ชื่อเล่นนะครับผมว่าเราจะใส่ชื่อเล่นยังไงก็แล้วแต่เราเลยนะครับผมว่าจะใส่ยังไงเนาะแต่ของผมก็สมมุติว่าผมตั้งเป็นชื่อข้างบนกับชื่อผู้ใช้ก็ เหมือนกันผมก็จะตั้งชื่อเล่นก็เหมือนกันเลยนะครับผม ถ้ามีปัญหายังไงเราถึงจะได้แก้ง่ายนะครับผมนะก็มีประมาณนี้เนาะ โอเคพอเสร็จแล้วนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นรหัสชวนเพื่อนหรือว่าเชิญเพื่อนนะครับผมถ้าใครไม่มีรหัสเชิญเพื่อนก็สามารถเอาลิงก์ กดลิงก์มาปุ๊บมันก็จะมีรหัสเชิญเนาะแต่ถ้าใครไม่มีเดี๋ยวผมจะทิ้งรหัส เชิญเพื่อนไว้ใต้คลิปให้ทุกคนด้วยละกันนะครับผมหรือถ้าใครมีของเพื่อนๆแล้วก็กดของเพื่อนๆได้ด้วยนะครับผมก็ แล้วแต่ทุกคนที่สะดวกเลยนะครับผมโอเคพอกรอกข้อมูลเสร็จแล้วนะครับผมก็ให้เราทำการลงทะเบียนเลยนะครับผมนะกดลงทะเบียนเลยนะครับ แค่นี้ก็สามารถ เข้าไปทำงานได้แล้วเนาะโอเคเรามาของล็อกอินกันเลยนะครับผมซึ่งล็อกอินคือปลดกรอบชื่อผู้ใช้นี่ก็เป็นเหมือนที่เมื่อกี้ที่ผมได้บอกไปเลยก็คือใส่ชื่อผู้ใช้ไปนะครับผมอย่างเช่นเมื่อกี้ผมทำไป FI เนาะ IO หรือ IU ประมาณนี้แหละนะครับผมจำไม่ได้แล้วลืมแล้วแล้วก็ใส่รหัสผ่านที่เราได้ทำการตั้งไว้นะครับผมนะ เสร็จแล้วก็กดคำว่าล็อกอินนะครับผมหรือถ้าใครจะใช้เป็นแอปพลิเคชันเราก็สามารถดาวน์โหลดได้จากตรงนี้เลยนะครับผมดาวน์โหลดแอปนะครับผมนะเราก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมขอเข้าสู่ระบบก่อนนะครับผม พอเรามาแล้วนะครับผมพอเราเข้าสู่ระบบแล้วนะครับผมก็จะมาเจอประมาณนี้เลยนะครับผมก็เจอหน้านี้เนาะถ้าคนที่สมัครใหม่เนาะลืมบอกไปนะผมว่าคนที่สมัครใหม่เว็บนี้นะครับผมช่วงนี้นะครับผมนะเขาจะมีโปรโมชั่นในการแจก300เครดิตฟรีนะครับผมก็เขาแจกเงินฟรี300เลยนะ คือตรงนี้คือ300บาทที่เขาแจกให้นะครับผมนะผมไม่ได้ทำอะไรผมแค่สมัครมาปุ๊บผมก็ได้แล้ว300นะครับผม ซึ่ง300นี้เขา มาเขาให้เรามาทำงานนะครับผมเราอาจจะถอนไม่ได้นะครับผมเพราะว่าเว็บที่ผ่านมาเขามีการแจกเครดิตแล้วถอนไม่ได้นะเว็บนี้ก็น่าจะเหมือนกันนะครับผมว่าเครดิตที่เขาแจกมา300นี่น่าจะถอนไม่ได้นะครับผมน่าจะอยู่ได้สักประมาณ1วันน่าจะหายนะครับผมอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะเว็บที่ให้เครดิตมาก็คล้ายๆเหมือนกันเลยนะครับผมว่าผ่านไป1วันหรือว่า2วันเครดิตนี้จะหายไปนะครับผม โอเคให้เรารีบทำงานนะครับผมแล้วก็รีบถอนนะครับผม โอเคเนาะซึ่งเว็บพวกนี้ผมก็ไม่แนะนำให้ทุกคนทำการเติมหรือว่าลงทุนไปนะเพราะว่ามันมาตลอดนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวมันปิดเดี๋ยวมันก็บินเดี๋ยวมันก็มาประมาณนี้นะโอเคเนาะ โอเคเนาะผมพอ เราเข้ามาแล้วนะครับเรามีเครดิตทั้งหมด300ใช่ไหมที่เขาให้มาเนาะ ที่เขาให้มาเครดิต300นะครับผม เครดิต เขาให้มาตรงให้เรา300นะครับผมก็มาสามารถทำงานได้นะผมมาตรงที่หน้าแรกนะครับผม มาตรงที่หน้าแรกนะครับผมหรือตรงที่เรื่อง เล่นนะครับผม หรือตรงที่เรื่องเล่นนะครับผมนะ เนาะหรือหน้าแรกนะครับผม ถ้ามาตรงที่เริ่มเล่นนะครับผมก็จะมาเจอหน้านี้เลยนะครับผมนะ ส่วนของเวลาการทำงานของเว็บไซต์นี้ก็เวลาที่เขาให้เราทำงานได้ก็ประมาณ 11 โมงนะครับผม 11 โมงนะครับโอเคถึง 22 นาฬิกานะครับผม ที่เราสามารถทำงานได้นะผมก็คือเลยเวลานี้ยังไม่ถึงเวลานี้ก็ไม่สามารถทำงานได้เขาให้ทำงานแค่เวลานี้เท่านั้นนะครับผมนะ ส่วนถ้ามาหน้าแรกก็จะมาเจอประมาณนี้เนาะแต่ถ้าใครจะทำงานก็กดตรงนี้เลยนะครับผม คือตรงนี้ถ้าเรามี300เราก็สามารถทำได้แต่ถ้าเรามี 2,000 เราทำตรงนี้ได้นะครับผมแล้วเรามี 8,000 เราทำตรงนี้ได้แต่ว่าผมไม่แนะนำให้ทุกคนเติมนะครับผมเนี่ย ให้มาทำฟรีนะครับผมว่าถอนได้ไหมเนาะถอนได้เราก็ทำฟรีไปแต่ถ้าถอนไม่ได้ก็เลิกเล่นไปไม่ต้องเติมไม่ต้องลงทุนนะครับผมเดี๋ยวเว็บก็จะปิดหรือว่าบินไปแล้วนะครับผม โอเคเรามาเริ่มการทำงานเลยนะครับผม ก็มาตรงที่เรื่องเริ่มเล่นนะครับผมนะแล้วก็กดตรงที่เริ่มเล่น อัตโนมัตินะครับผมก็กดไปเลยนะครับผม โอเคเนาะกดปุ๊บนะครับผมมันก็จะขึ้นมาวันนี้ให้เรากดคำว่าส่งทันทีก็ตรงสีส้มนี้นะครับผม ให้เราส่งทันทีนะครับผมโอเค ผมยังไม่ได้กรอกข้อมูลนะครับผมมันก็จะมีข้อมูลให้เรากรอกเนาะที่อยู่นะครับผมนะ กดเข้าไปนะครับผมซึ่งข้อมูลที่อยู่ตรงนี้ก็มาตรงที่หน้าของฉันนะครับผม หายเลย ไม่ <laughs> เป็นไรเดี๋ยวไปค่อยไปดูประวัตินะครับผม มาที่หน้าของฉันนะครับผมนะแล้วก็มาที่ตรงที่ข้อมูลส่วนตัวนะครับผม ให้เรามานะครับผมแล้วก็กดไปที่อยู่ผู้ใช้นะครับผมให้เรากดไป โอเคแล้วก็กดเพิ่มที่อยู่นะครับผม ชื่อเล่นเราก็ตั้งมั่วๆไปเลยนะครับผมนะ สมมติผมตั้งเมื่อกี้เบอร์โทรก็ใส่มั่วๆไปเลยนะครับผม โอเคเนาะรหัสไปรษณีย์ก็มั่วๆไปเลยนะครับ ใส่มั่วๆไปเลยนะภูมิภาคก็โอเคไทยเนาะนะ โอเค ใส่มั่วๆไปเลยนะครับผมแล้วก็กดยืนยันนะครับผมนะเบอร์โทรศัพท์ไม่ถูกต้องโอเคครบ4ตัวไหม ครบละ แค่นี้แล้วครับผมก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งตรงนี้มันไม่เกี่ยวกับการถอนเงินนะครับผมนะเดี๋ยววิธีการบันทึกการถอนเงินไม่ใช่การกรอกข้อมูลในการถอนเงินเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะครับผมเรามาของการทำงานก่อนนะครับ โอเคถ้าเรากรอกมาแล้วเราก็มาตรงที่เริ่มเล่นต่อนะครับผม ซึ่งเมื่อกี้ผมได้รับได้ทำไปเนาะก็คือผมได้รับไปแต่ว่าผมยังไม่ได้ทำ ก็ให้เรามาตรงที่บันทึกนะครับผม โอเคมาตรงที่บันทึกนะครับผมเราก็สามารถมาทำภารกิจงานเก่าที่เราค้างไว้ได้นะก็จะมาเจอเลยนะครับผมแล้วให้เราส่งทันทีนะครับผม แล้วก็กดยืนยันนะครับผม แค่นี้นะครับผมก็จะได้แล้วนะครับผมงานที่เราค้างไว้ก็สามารถมาทำได้นะครับผมแต่ถ้าค้างนานๆงานก็จะหายนะครับผมนะ โอเคแล้วเราก็กดวิธีทำงานก็เหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็กดส่งทันทีนะผมเราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นประมาณนี้เนาะ ตรงนี้เห็นไหมเมื่อกี้ผมมีแค่300เนาะตรงนี้มีที่ 300.23 สตางค์แล้วนะครับผม โอเคเรามาในของการ ผูกบัตรธนาคารทำการถอนเงินเลยนะครับผมมาที่ข้อมูลส่วนตัวเหมือนเดิมเลยนะครับผมแล้วก็ มาตรงที่ชื่อบัญชีธนาคารนะครับผมให้เรามาเลยนะครับ โอเคเนาะแล้วก็กรอกชื่อนะครับผมชื่อจริงนะครับผมเวลาเราถอนเงินถึงจะถอนเข้านะครับผมนะ ให้เราใส่ชื่อธนาคารที่เราจะทำการถอนนะครับผมชื่อของเราเลยนะครับผมนะสมมติว่านายอะไรเราก็ใส่ไปเลยนายอะไรเราก็ใส่ไปเลยนะครับผมนะ เสร็จแล้วก็ให้เรากรอกเลขที่บัญชีธนาคารนะครับผมให้เรากรอกไปนะครับผมว่าหมายเลขบัญชีธนาคารของเราคืออะไรนะ ส่วนตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นธนาคารที่เราจะสามารถถอนเข้าได้นะครับผมเดี๋ยวกดให้ดูนะครับผมโอเคกดมาปุ๊บนะครับผมก็จะมีทั้งหมดธนาคารไทยพาณิชย์กสิกรแล้วก็กรุงศรีนะครับผมแล้วก็กรุงเทพกรุงไทยทหารไทยประมาณนี้ธนาชาติออมสินก็มีธนาคารก็มีประมาณนี้เลยนะครับผม เสร็จพอเรากรอกข้อมูลเสร็จแล้วก็ให้กดตั้งค่าข้อมูลเลยนะครับผมแค่นี้ก็ทำการผูกบัตรธนาคารเรียบร้อยเวลาถอนก็สามารถถอนได้เลยนะครับผมนะ โอเคถ้าเราจะทำการถอนเนาะถ้าเราจะทำการถอนให้กดมาที่บริการการถอนเงินนะครับผมให้เรากดไปเลยนะครับผมนะ โอเคพอเรากดมาปุ๊บเนาะก็เลือกธนาคารก็คือตรงนี้ผมยังไม่ได้ผูกธนาคารนะก็ให้เรา เลือกการทำการถอนเงินเลือกธนาคารเลยนะครับผมจำนวนเงินที่ทำการถอนได้ก็ขั้นต่ำอยู่ที่100 บาทนะครับผมถอนขั้นต่ำ100 บาทนะครับผม ตรงนี้จะเป็นรหัสผ่านในการถอนเนาะ ตรงนี้จะเป็นรหัสผ่านในการถอนนะครับผม ก็ให้เราใส่รหัสผ่านในการถอนนะครับผมนะถ้าเราต้องได้ตั้งเอาไว้แล้วนะครับผม โอเคเขาบอกว่าค่าธรรมเนียมในการถอนเขาจะหักไปที่ 0.3% นะครับผม แล้วก็ที่เราจะถอนได้เราต้องทำการหมุนบิลให้ครบ 40 ครั้งก่อนเราถึงจะสามารถถอนได้นะครับผมถ้าไม่ครบเขาจะหัก ค่าธรรมเนียมของเราเป็น 10% นะครับผมนะ ถอนขั้นต่ำอยู่ที่100 บาทนะครับผม ก็ใช้เวลาประมาณ 2 วันเงินเข้านะครับผมนะ โอเคนะผมเดี๋ยวเรามาตั้งรหัสในการถอนเงินก่อนเนาะเดี๋ยวเผื่อใครยังไม่รู้นะผมขออธิบายไว้ก่อนเลยนะครับผมนะ รหัสในการถอนเงินก็มาตรงที่ข้อมูลส่วนตัวเลยนะครับผมแล้วก็มาตรงที่ แก้ไขรหัสผ่านนะครับผมนะมาตรงที่แก้ไขรหัสผ่านแล้วมันก็จะมีรหัสในการถอนเงินอยู่ตรงนี้เนาะให้เราตั้งเอาไว้เลยนะผมหรือจะตั้งรหัสผ่านในการถอนเงินให้เหมือนรหัสผ่านเข้าหน้าเว็บไซต์ก็ได้นะผมเวลาเราถอนถึงจะไม่งงหรืออาจจะไม่ลืมประมาณนี้เนาะให้เราตั้งรหัสในการถอนคงจะตั้งน่าจะตั้งไม่ได้นะครับผม <laughs> ถ้าเราตั้งรหัสผ่านของเข้าเว็บไซต์มันเป็นแบกแล้วนะผมเราก็อาจจะตั้งไม่ได้ก็ให้เราตั้ง รหัสถอนนะครับผมก็มีทั้งหมด4ตัวนะครับผมมีทั้งหมด4ตัว นะครับผม ก็ให้เรา ทำการจดเอาไว้นะครับผมกันไว้ไม่ลืมนะครับผมนะ โอเคนะครับผมก็มีประมาณแค่นี้นะครับผมของเว็บไซต์นี้นะครับผมInterview ก็มีประมาณนี้เนาะถ้าใครจะเชิญเพื่อนก็สามารถกดจากตรงนี้ได้เลยนะครับผมเชิญเพื่อนนะครับผมนะ ให้เรากดเชิญเพื่อนนะครับผม แล้วก็กดมาป๊อก็จะมีคัดลอกนะครับผมมันก็จะมีรหัสลิงก์อะไรพวกนี้เนาะ โอเคก็มีประมาณนี้นะครับผมของเว็บไซต์ MW ก็ มาเข้าๆก็มีประมาณนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวถ้าถอนได้ยังไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตในการถอนเงินอีกครั้งหนึ่งนะครับผมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและข้อมูลข่าวสารใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย